สวัสดีครับ พบกันช่วงบ่ายๆนะครับผมกับเราเพจลูกไม่ท้อorganicfarm นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการเพาะถั่วงอกนะครับผม นี้ก็ จะมาพูดถึง ปัญหา เกี่ยวกับถั่วงอกที่ เรียกว่า เน่าวุ้นก้นถังนะครับผม เน่าวุ้นก้นถัง หรือก้นภาชนะที่เราใช้เพาะถั่วงอกนะครับผม ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม แล้วก็วิธีแก้ เราสามารถจะแก้ได้โดยวิธีไหนบ้างนะครับผม นี่ก็ ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงตรงนะครับผมเริ่มแช่ เมล็ดนะครับผม ก็เริ่มด้วยการล้างก่อนนะครับ ถามว่าล้างแค่ไหนล้างกี่น้ำ เอาเป็นว่า ล้างจนกว่า น้ำนะครับ ล้างจนกว่าน้ำจะใสครับผม บางทีเมล็ดพันธุ์ถั่ว แขกไทยแขกพม่านะครับผม ก็จะมีความ สะอาด ที่แตกต่างกันนะครับผม บอกไม่ได้นะครับว่าล้างต้องล้างกี่น้ำ เอาเป็นว่าล้างจนกว่าน้ำจะใสนะครับผมคือใช้ได้ อันนี้ถั่วนี้ค่อนข้างจะคุณภาพดีนะครับผมล้างสองน้ำ ก็เริ่มใสแล้วครับ อันนี้น้ำที่สาม น้ำที่สี่ครับผม สี่น้ำผมใสแล้ว ประมาณนี้ครับผม น้ำจะใส แล้วก็ ผมจะแช่ไว้ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับผม 4-5 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามา ดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ไม่เกิน 5 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับผม เราก็ มาดูลักษณะของเมล็ดกัน ปกติการเพาะถั่วงอกเนี่ยมาตรฐานจะแช่เมล็ด อยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงนะครับผม แต่ผมจะ ให้ดู ถั่วงอก เมื่อเราแช่ ไปได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับผม แล้วเราจะดูนะครับผม จะเก็บให้ดู ทิ้งจะค่อนข้างง่ายนะครับ ผมจะให้ดูลักษณะของเมล็ดลักษณะนี้นะครับ เจ้านี่นะครับผม จะไม่งอกนะครับผม เวลาเราเพาะไปเสร็จเนี่ย จะเป็นสาเหตุของการเน่าก้นถังนะครับผม คือเมล็ดที่ ไม่งอกนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้ ครับลักษณะนี้ครับ ส่วนด้า เมล็ดหิน กรณีของเมล็ดหินไม่เกี่ยวนะครับผม เมล็ดหินนี่คือจะ เป็นลักษณะของงอกช้าแต่ไม่เน่านะครับผม อาจจะเน่าแต่ว่าเลยระยะเวลาที่ถั่วงอกจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ จึงทำให้ไม่มีผลต่อ ลักษณะของการเน่าวุ้นเน่าก้นถังนะครับผม เน่าวุ้นเน่าก้นถังจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ถ้าเกิด 5 ชั่วโมงปุ๊บ เราจะเก็บออกได้ง่ายนะครับผม เนี่ยเพราะเมล็ด ที่สมบูรณ์เนี่ยก็จะไม่พองน้ำเต็มที่นะครับผม ก็จะไม่เกิดความเสียหายเวลาที่เราเก็บ พวกเมล็ดลักษณะนี้ออกนะครับผม แต่ถ้าเราแช่ไปถึง 8 ชั่วโมง เมล็ดเขาจะพองน้ำเต็มที่นะครับผม พอเรามาเก็บมามีการมาเก็บมาเลือกอะไรแบบนี้เมล็ดที่พองน้ำเต็มที่แล้วก็จะเกิดความเสียหายนะครับผม มีผลในการเพาะอีกที ครับผมอันนี้เป็นแนวทางการ แก้ ถั่วงอกเน่าวุ้นเน่าก้นถังนะครับผม จะมีสองวิธีก็คือวิธีที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับผมเราแช่เมล็ดเนี่ย5 ชั่วโมงแล้วเราเก็บเม็ดลักษณะนี้ออกนะครับผม90ผมให้ 95% เลยครับผม ไม่มีเน่าก้นถังแม้แต่นิดเดียวครับผม แล้วก็วิธีที่2นะครับผมก็คือ ใช้เคมีนะครับผมใช้สารเคมี ที่ช่วย เรื่อง ทำให้ถั่วงอกไม่เน่านะครับผม แต่ในกรณีสารเคมีนี่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ถามว่าได้ผลไหมได้ผลแต่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตให้เรานะครับผมจริงๆแล้วแค่เราเก็บเมล็ดลักษณะนี้ออก ลักษณะนี้ออกให้หมดก็ ถั่วงอกก็จะไม่เน่าก้นถังนะครับผม แล้วก็มันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรือเสียเวลาอะไรมากเกินไปนะครับผม เป็นการที่ว่าเราเพาะไปเราทำไปเราสังเกตไปนะครับ แล้วก็จะพูดยาวถึงเรื่องของเคมีนะครับผมเคมีที่ ทำไมเราใช้เคมีใส่ลงไปแล้วเราไม่ต้องเก็บเมล็ดลักษณะนี้ออกแล้วมันถึงไม่เน่านะครับผม กระบวนการทำงานของสารเคมีนะครับผมจะไปทำให้เมล็ดลักษณะนี้ คงสภาพอยู่นะครับผมเน่าช้ากว่าปกติ จึงเป็นระยะเวลาที่ถั่วงอกเนี่ยงอกขึ้นมาละ งอกขึ้นมาเก็บผลผลิตได้ก่อนที่เมล็ดพวกนี้จะเน่า ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับผมก่อให้เกิดเป็นลักษณะการเน่าวุ้นนะครับผมก็จะเป็นกระบวนการทำงานของเคมีนะครับผม เคมีจะไปชะลอการเน่าของเมล็ดพวกนี้นะครับ ถ้าเมล็ดที่เราแช่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเรายังสามารถมา คนมาล้างมาทำความสะอาดได้นะครับผมเพราะเมล็ดเขายังไม่พองเต็มที่ ครับ แล้วก็เก็บออก เมล็ดก็จะพองน้ำประมาณนี้นะครับผม พอเก็บออกหมดเพื่อนๆพี่จะแช่ถึง8 ชั่วโมงหรือจะ8 ชั่วโมงแล้วค่อยเพาะหรือว่าจะเพาะเลยก็ได้นะครับผม ส่วนเรื่อง แช่5 ชั่วโมงเพาะลักษณะจะเป็นยังไง ต่างจาก8 ชั่วโมงยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาพูดในเรื่องของ จะมาทำคลิปให้ดูในกรณีแยกไปส่วนนึงนะครับในเรื่องของการทำถั่วงอกให้ขาวโดยไม่ใช้สารฟอกขาวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ทำการเพาะเลยนะครับ ลงถาดเพาะเลยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ ดูว่าวันที่ผมเก็บผลผลิตเนี่ยจะให้ดูก้นถังว่าจะไม่มีการเน่าไม่มีลักษณะของเน่าวุ้นเลยครับผม เน่าวุ้นเน่าก้นถังนี้จะไม่มีเลยนะครับผมโอเค หลังจากที่เราเก็บ เมล็ดเสียออกไปนะครับผม จะให้ดูว่า ก้นถังหรือก้นกระมังหรือก้น ภาชนะที่เราใช้เพาะถั่วงอกนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหน จะมีลักษณะการเน่าวุ้นหรือว่า เน่าวุ้นก้นถังเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูลักษณะของถั่วงอกนะครับผม ขาวมาก ดูนะครับ ก้นภาชนะ สะอาดมากครับผม ถาดต่อไปนะครับผม ดูนะครับ ขาวครับขาวสวยมากนะครับดู ก้นภาชนะดูนะครับ ไม่มีวุ้นไม่มีเน่านะครับผม สะอาดเหมือนภาชนะ ที่ เพิ่งเริ่มนำมาทำการเพาะเลยนะครับ ดูครับ พอลักษณะนี้เป็นการเพาะถั่วงอกขายปลีกนะครับผม เพาะครั้งละไม่มากนะครับผมแต่ได้ปริมาณมาก เพาะ1กิโลนี้ผมเพาะได้เกิน8กิโลนะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับผม ชมนะครับผม ก้นภาชนะไม่มีเน่าแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผม ไม่มี ถั่วงอกเสียแม้แต่ชิ้นเดียวครับผม ครับ ถั่วงอกยังไม่ได้ล้างนะครับผมสะอาดมาก ดูนะครับ1 กิโลนะครับผมดูเพาะได้ปริมาณ ถั่วอวบขาวสวย ไม่มีเน่าแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ขาว แบบไม่ต้องใช้สารฟอกขาวนะครับผม โอเคหากว่าเห็นเป็นคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อเราแช่เมล็ด ประมาณ 4 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงนะครับผมเมล็ดลักษณะนี้มันจะเผยออกมาให้เราเห็นนะครับผม ประมาณ 4 ชั่วโมงก็จะเริ่มเห็นเมล็ดลักษณะนี้นะครับผมอย่ามองข้ามนะครับผมให้เก็บออก อันนี้คือปัญหาโรคแตกเลยนะครับผม ตัวนี้คือสาเหตุของการเน่าวุ้นนะครับผมเน่าก้นถังนะครับ คือเมล็ดลักษณะนี้นะครับผม เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะครับผม พอแช่ไประยะประมาณชั่วโมงที่ 4 นะครับผมเป็นแบบนี้จะเผยออกมาก็ให้เก็บออกทันทีนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆรอให้จนแช่จนครบ 8 ชั่วโมงแล้วอาจจะคัดแยกได้ยากนะครับผมเพราะเมล็ดที่สมบูรณ์ก็จะพองน้ำแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้นะครับตรงนี้นะครับ